วันนี้ไม่มีเรื่องการเมืองมีแต่อาจจะเป็นเครือญาติเป็นอะไรนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีเรื่องการเมืองก็เป็นเรื่องการทำผิดปกตินะครับ เราก็ดำเนินคดีไปตามปกติก็คดีของสุราษฎร์เนี่ยก็เดี๋ยววันนี้ท่านรองนายกก็กับท่านผบตรก็มอบหมายผมลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็วันนี้ผมก็จะลงไปดูสำนวนความคืบหน้าคดีอีกส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงไปพบกับทางพ่อแม่เด็กนะอีกส่วนหนึ่งนะครับ
หวั่นหวั่นใจป่ะเพราะว่ามันมีเรื่องพรรคการเมืองนักการเมืองอะไรอยู่ในพื้นที่จะจะไม่แทรกแซงคดี
ก็ยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นมานานแล้วนะครับนะ วันนี้ใครก็ตามที่เข้ามาแทรกแซงในส่วนของการสอบสวนนะเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยทำเรื่องขอมัดต่อศาลแล้วก็เพื่อถอนการประกันไปแล้วนะครับตอนนี้ในส่วนของผู้ต้องหาเนี่ยที่รับการประกันตัวก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของใครก็ตามนะครับ วันนี้ศาลท่านก็ได้เพิกถอนการประกันไปแล้ววันนี้ก็กลับไปอยู่ในเรือนจำแล้วนะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรอย่างอื่นนะครับคดีนี้ก็ทำง่ายๆทำตรงไปตรงมานะครับนะก็ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนของพนักงานสอบสวนในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเราก็บูรณาการร่วมกันนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับก็เหมือนกันทุกองค์กรนะครับนะถ้าส่วนไหนที่ มีความผิดเราก็ต้องทำความจริงให้ปรากฏนะครับในส่วนของตำรวจเหมือนกันนะครับนะท่านผบตรก็เน้นย้ำ อย่างกรณีของเชียงใหม่เราก็มีการจับกุมทั้งทหารตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนไหนที่ เป็นการกระทำความผิดนะครับวันนี้เราก็ทำความจริงให้ปรากฏเท่านั้นเองนะครับส่วนในพื้นที่เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าอาจจะมีการรู้จักกันบ้างนะครับแน่นอนในท้องถิ่นนะครับแต่ว่าเราก็ต้องแยกให้ออกนะว่าส่วนไหนถูกส่วนไหนผิดนะไม่งั้น เด็กก็จะย่ำแย่นะครับวันนี้สิ่งสำคัญที่กำลังทำอยู่ก็คือผมก็เอาเด็กทั้งหมดเข้าโครงการคุ้มครองพยานนะครับนะแล้วก็ประสานกับ กรม กรมสิทธิ์นะของกระทรวงยุติธรรมไปแล้วนะครับ ในส่วนของหัวหน้าบ้านพักเด็กก็เช่นเดียวกันนะฮะก็เอาเข้าคุ้มครองพยานเหมือนกันนะครับนะเพราะนั้นวันนี้ทั้งเด็กแปดคนนะครับแล้วก็ตัวหัวหน้าบ้านพักเด็กก็เอาเข้าคุ้มครองพยานทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ผมลงไปในช่วงบ่ายก็จะพบกับพ่อแม่เด็กทั้งหมดนะครับเพื่อจะทำอะไรเพื่อจะให้พ่อแม่เด็กเขามีความมั่นใจอุ่นใจเชื่อใจว่าเขาเนี่ยจะต้องได้รับเงินเยียวยาได้รับการดูแลนะครับนะแล้วจะได้ไม่ตกไปเป็นเหยื่อด้วยนะครับ
ไม่ไม่ลำบากใจเกี่ยวกับอิทธิพลในพื้นที่ใช่ไหมคะการทำงานของตำรวจ
ไม่หนักใจครับนะเพราะว่าวันนี้สิ่งที่เราทำก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า เราไม่ได้ไปกลั่นแกล้งใครนะครับเราก็ทำอย่างตรงไปตรงมาคดีนี้ความจริงแล้วผมเรียนว่าเราสอบสวนเสร็จไปแล้วนะครับในชุดแรกในส่วนของผู้ต้องหาที่มีสิบเอ็ดคนนะครับแต่ว่าเนื่องจากเรามีข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีการเข้าไปแทรกแซงกระบวนการสอบสวนนะฮะผมจึงเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งนะเมื่อเราเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งก็ทำให้ขยายผลผู้ต้องหาได้อีกสิบแปดคนนะครับนะเพราะฉะนั้น จากการขยายผลก็ทำให้พบว่ามีเจ้าที่รัฐเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องก็ต้องเข้าใจว่าการ คือเรื่องนี้มันต้องไม่เกิดนะครับเช่นการตีเด็กในสถานที่ราชการอย่างนี้นะมันต้องไม่เกิดนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเนี่ยผมก็ต้องบังคับใช้กฎหมายให้เห็นนะครับไม่ฉะนั้นก็จะเป็นเยี่ยงอย่างอีกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าในส่วนไหนก็ตามที่เข้ามาแทรกแซงการสอบสวนนะฮะวันนี้เรื่องคดีค้ามนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องบังคับใช้กฎหมายโดยเท่าเทียมกันนะครับ
มีแล้วมีเป็นนักการเมืองเข้าไปเอี่ยวหรือไปแทรกแซงไหมครับเพิ่มเติมไหมครับ
วันนี้ยังไม่มีครับไม่มีครับครับยังไม่ยังไม่มีอะไรวันนี้ในส่วนศาลก็เมื่อวานนี้มีคำสั่งเพื่อถอนการประกันตัวไปแล้วนะครับ ก็ เหมือนที่ได้มีการดำเนินคดีไปนะครับนะก็ทุกส่วนนะครับนะถ้าเข้าไปแทรกแซงการสอบสวนคดีความผิดฐานค้ามนุษย์ก็ต้องดำเนินคดีทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่บ้านเด็กนะที่ตีเด็กคือต้องเรียกว่าการตีเด็กนะครับการตีเด็กเนี่ยอาจจะบอกได้ว่าไม่ได้ตีเด็กที่เป็นเหยื่อนะแต่การตีเด็กให้เห็นให้เหยื่อเห็นเนี่ยก็เป็นการแสดงให้เห็นแล้วว่า ถ้าคุณไม่ทำอย่างเงี้ยคุณก็ต้องโดนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการตีเด็กใน บ้านพักเด็กเนี่ยมันต้องไม่มีนะครับนะวันนี้ผมเองก็ได้กราบเรียนท่านปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมไปแล้วนะครับนะก็เราทำงานร่วมกันนะครับวันนี้ไม่มีเรื่องการเมืองมีแต่อาจจะเป็นเครือญาติเป็นอะไรนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีเรื่องการเมืองก็เป็นเรื่องการทำผิดปกตินะครับนะครับผม เราก็ดำเนินคดีไปตามปกตินะครับ ครับครับโอเคนะครับ
ค่ะ